ณดาเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ประเภท INFJ ที่ดูภายนอกดูสุขุม ฉลาด และอ่อนโยน แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางจิตวิญญาณ เธอไม่เคยรู้สึกว่า ตัวตนที่แท้จริงของเธอปรากฏต่อใครเลย ไม่แม้แต่กับตัวเอง งานที่เธอทำอยู่ก็เหมือนการแสดง ทุกมิตรภาพก็เหมือนภาพวาดที่เธอสร้างขึ้น เพื่อไม่ให้ใครเห็น เห็นข้างในจริงๆ ในคืนหนึ่งที่เหนื่อยล้ากับโลก เธอฝันเห็น เงาผู้หญิงผมยาว กำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมแม่น้ำสายหนึ่ง ก่อนจะหันมาหาเธอ หันมาหาเธอช้าๆ แล้วพูดว่า เธอกำลังตื่นผิดที่ กลับเข้าไปในป่าเถอะ เมื่อเธอตื่นขึ้น ความฝันนั้นยังฝังแน่นอยู่ในหัว ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันคือเสียงเรียกที่เธอรู้สึกจริง เธอจึง ตัดสินใจลาออกจากงาน ปิดทุกโซเชียล และเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อปฏิบัติธรรมกับสำนักสงฆ์ป่า ที่มีความเงียบงัน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต มีเพียงพระผู้แก่ชรา กับผืนป่าใหญ่อัน อิสระเสรี คืนแรกของการปฏิบัติธรรม ณดารู้สึกเหมือน มีคนแอบมองตลอดเวลา แต่เมื่อหันกลับไป ก็ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเงียบอย่างผิดธรรมชาติ เสียงจิ้งหรีดก็เหมือน สะกดจังหวะลมหายใจเธอ ให้ช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนจะกลืนเธอเข้าไปในความว่าง คืนที่สอง ขณะที่เธอนั่งสมาธิในป่าตามลำพัง เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เสียงนั้นเหมือนดังมาจากในใจ แต่ก็เหมือนดังจากข้างนอกในเวลาเดียวกัน รู้ไหม เธอไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆ เมื่อเธอลืมตาขึ้น เธอเห็นเงาล่างของใครบางคน นั่งสมาธิซ้อนอยู่ตรงหน้าของเธอ แต่ไม่มีตัวตนจริง เป็นเพียงเงาที่หายไปเมื่อจ้องมอง วันหนึ่ง ขณะที่เธอกวาดลานวัดอยู่ เธอพบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่ศาลาปลายป่า